ใจของพวกเราทุกวันนี้วุ่นวายก็เพราะความรักความชังความกลัวความหลงนี่แหละพอรักแล้วก็วุ่นวายแล้ว รักเขาเขาจะรักเราหรือไม่คิดแล้ว รักเขาแล้วเขาจะทิ้งเราหรือไม่ เขาทิ้งเราเราก็เสียใจ แต่ถ้าเราไม่รักเขาเขาจะทิ้งเราเราก็ไม่เดือดร้อน ทำไมเราไปสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเราทำไมไปรักเขาทำไม ถ้าจะรักก็ต้องรักแบบเมตตาสิ ถ้ารักแบบเมตตานี้ไม่เป็นโทษ เพราะเราไม่ต้องการอะไรจากเขา รักแบบเมตตานี้รักเพื่อให้ รักด้วยการให้ เห็นเขาทุกข์ก็ให้ความสุขกับเขา พอเห็นเขามีความสุขเราก็มีความสุข แต่เราไม่ต้องการอะไรจากเขา ต้องรักแบบนี้ รักแบบไม่ต้องการอะไรจากเขา ถ้ารักแบบต้องการนี่มันจะ เสียใจ เวลาไม่ได้สิ่งที่เราต้องการจากเขา เรารักเขาเราอยากจะให้เขารักเรากลับเนี่ย พอเขาไม่รักเราเราก็เสียใจ แต่ถ้าเรารักแบบเราไม่ต้องการอะไรตอบแทนเราจะไม่เสียใจ เห็นพ่อแม่รักลูกนี่ไม่ค่อยเสียใจกับลูก ลูกจะรักพ่อรักแม่หรือไม่พ่อแม่ก็รักลูก นี่นี่รักแบบเมตตา รักแบบให้ ไม่ได้รักแบบที่จะเอาอะไรเป็นผลตอบแทน อยากจะเห็นผลตอบแทนก็คืออยากจะให้ลูกมีความสุขเท่านั้นเอง อยากจะให้ลูกปลอดภัย อยากจะให้ลูกดี ถ้าลูกดีลูกปลอดภัย ลูกมีความสุขพ่อแม่ก็มีความสุขนะ นี่รักแบบเมตตา รักแบบนี้พระพุทธเจ้าสอนให้รัก แต่อย่าไปรักแบบต้องการ ให้ได้สิ่งที่เรารักอย่างนี้จะเสียใจเวลาไม่ได้สิ่งที่เรารัก ให้รักแบบให้อย่าไปรักแบบเอา ถ้ารักแบบเอาแล้วพอไม่ได้ก็จะเสียใจ ถ้ารักแบบให้นี้มันไม่เสียใจเพราะมันให้ได้ตลอดเวลา เพราะมันอยู่ที่เราเราเป็นเราเป็นคนให้ เราควบคุมการให้ได้ แต่เราควบคุมการรับไม่ได้ เราให้แล้วเราต้องการได้รับอะไรตอบแทนนี้ถ้าไม่ได้รับตอบแทนเราก็จะเสียใจ นี่คือให้ศึกษา ให้เห็นสิ่งที่จะมากระทบกับใจเราว่า เขาไม่ได้ให้ความสุขกับเราเสมอหรอก เขาให้ความสุขกับเราเท่าไหร่เขาก็จะให้ความทุกข์กับเราเท่านั้นน่ะ เพราะเวลามันหมดไปความสุขนั้นก็จะกลายเป็นความทุกข์ไป สุขมากก็ทุกข์มาก สุขน้อยก็ทุกข์น้อย ให้รู้จักคิด ให้รู้จักอยู่ อยู่แบบไม่ทุกข์ ฉะนั้นเราต้องมาหัดทำใจเราให้เฉยให้ได้ ถ้าเราทำใจให้เฉยไม่ได้ เราก็ต้องไปรักไปชังแบบที่เราเป็นกันอยู่นี่ แล้วก็ไปดีใจไปเสียใจ กับสิ่งที่เราได้มาเสียไป นี่เป็นวิธีที่พวกเราหาความสุขกัน หาความสุขด้วยความรัก ด้วยความรักสิ่งนั้นสิ่งนี้ รักคนนั้นคนนี้ แล้วเราก็ไปเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้ คนนั้นคนนี้มาให้ความสุขกับเรา แล้วเดี๋ยวพอสิ่งนั้นสิ่งนี้ คนนั้นคนนี้เขาไม่ให้ความสุขกับเรา ความสุขก็หายไป ความทุกข์ก็มาเข้ามาแทนที่